ครับผมสวัสดีครับ อ่าเมื่อนี้ก็เอา อ่าสมเด็จหลวงพ่อแพนะครับ อ่า สมเด็จหลวงพ่อแพนะครับ ตัวอย่างมาให้พี่น้องได้ชมนะครับได้เบิ่งกันนะครับ อ่าสมเด็จเก้าสั้นนะครับ ด้านหลังเป็นรัชกาลที่ห้านะครับ ครับก็สวยงามครับ พระองค์นี้นะครับ ราคาเพิ่นกำลังแลนนะครับกำลังพุ่งนะครับ พี่น้องนะครับ มีก็เก็บไว้นะครับผมเก็บไว้นะครับสะสมนะครับ ราคากำลังแลนกำลังพุ่งนะครับ สมเด็จหลวงพ่อแพเก่าสั้นนะครับ ด้านหลังเป็นรัชกาลที่ห้านะครับ ครับผมไปชมด้านหลังกันนะครับ ครับ ด้านหลังนะครับเป็น พระฉายาลักษณ์นะครับรัชกาลที่ห้าเฮ้านะครับ สมเด็จหลวงพ่อแพนะครับผมเป็นสมเด็จหลวงพ่อแพด้านหลังรัชกาลที่ห้าครับผมสวยงามนะครับ อองค์นี้ นะครับเป็นตัวอย่างนะครับ มาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ มาชมกันนะครับผม เบิ่งเนี่ยเบิ่งม้วนสารนะครับ ครับ สวยงามครับผม เป็นสมเด็จเก่าสั่นนะครับ หลวงพ่อแพนะครับผม ครับเป็นตัวอย่างนะครับ เอามาลงให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมกันนะครับ ราคาเพิ่นกำลังพุ่งนะครับ กำลังแลนนะครับ เก็บสะสมไว้นะครับ เพื่ออนาคตข้างหน้านะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ